ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ ฉันไปรอข้างล่างนะ อีพลอย สุดท้ายแกก็แย่งพี่ต่อไปจากฉันอีกตามเคย เราเป็นเพื่อนซีกันมา4 ปี ขอแค่เป็นของของฉัน แกก็จะแย่งไปให้ได้ แม้แต่ผู้ชายที่ฉันกำลังจะแต่งงานด้วยก็ไม่เว้น พลอย แกออกไปเลยนะ
ขวัญ คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
พี่ต่อใจเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวพลอยอธิบายให้ขวัญเข้าใจเองค่ะ แต่ว่าพี่ออกไปข้างนอกก่อนได้ไหมคะ เพราะว่าพลอยไม่อยากทำลายความสัมพันธ์ของขวัญแล้วก็พี่อะค่ะ
ได้ครับ งั้นพี่ออกไปรอข้างนอกก่อนนะ
พลอย แกอย่าลืมนะว่าแกมีแฟนแล้วอ่ะ
แล้วไงอะ ถ้าแกไม่พูดมันก็ไม่รู้ปะ หรือว่าแกไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วอะ
ฉันก็บอกแกตั้งนานแล้วนี่ ว่าเกมนี้มันจบไปแล้ว ผู้ชายของฉันก่อนหน้านี้ทุกคน แกก็อ้างว่าทดสอบว่าเขารักฉันไหม แต่แกก็ฆ่าไปกินทุกคนอ่ะ ฉันไม่เคยว่า แต่คนนี้มันไม่เหมือนกัน คนนี้คือคนที่ฉันจะแต่งงาน และสร้างอนาคตไปกับเขา แล้วแกไปอ่อยเขาได้ยังไง ทั้งๆที่แกรู้ว่าฉันรักเขา
ที่เธอรักเขาเนี่ย หรือว่ารักที่เงินเขากันแน่ฮะ ฉันอ่อยเขาได้เนี่ยก็เพราะว่าเขารักฉันไง และเขาก็เป็นของฉันด้วย
ฉันกับพี่ต่อ มันคือรักแท้ต่างหาก
เหรอ แกยังจำวันที่แกเอาพี่ต่อมาแนะนำให้ฉันรู้จักได้ปะ
นี่คุณจะไม่แนะนำเพื่อนคุณให้ผมรู้จักหน่อยเหรอ
อ๋อ คนนี้ชื่อ
ผมชื่อเป็นต่อนะครับ เป็นสามีในอนาคตของขวัญ
ถึงว่าทำไมขวัญถึงอยากแต่งงานด้วย ดูจากการแต่งตัวเนี่ย น่าจะรวยไม่เบาเลย
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ แกอะทั้งสาวทั้งสวย ต่อให้พี่ต่อเขาทิ้งไปอะแกก็หาใหม่ได้นี่ แต่ฉันเนี่ย มีพี่ต่อเป็นตัวเลือกสุดท้ายและเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะแก แกก็ต้องเข้าใจฉันบ้างนะ
เข้าใจ ด้วยการปล่อยให้แกนอนกับแฟนฉันเนี่ยนะ
จะว่าไปแล้วเนี่ย จะมาโทษฉันฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะแก มันก็ต้องโทษที่แกโง่ด้วย แก เราชื่อพลอยนะ เราเป็นพนักงานใหม่อะ
เราชื่อขวัญนะ แล้วก็พนักงานใหม่เหมือนกัน
แล้วนี่แกอยู่แถวนี้ปะ
ใช่ ฉันอยู่แถวนี้แหละ แกล่ะ
ฉันอยู่ในเมืองอะ แก แกทำงานเสร็จหรือยังอะเดี๋ยวเราไปเดินตลาดนัดกันไหม
ได้แกฉันเสร็จพอดีเลยไป
ไปแก ขวัญนี่แกเป็นอะไรอะ
แก แฟนฉันเขาเลิกกับฉันไปแล้วว่าทำไงดีอะแก
ใจเย็นก่อนนะแกไม่เป็นไรหรอก
แต่ผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้ชายคนแรกของฉันเลยนะ
แก ผู้ชายสมัยเนี้ยมันก็เหี้ยแบบนี้แหละแก เอาอย่างนี้ไหม ถ้าแกจะมีแฟนคนต่อไปอะแกก็เอามาให้ฉันลองก่อน จะได้รู้ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะคบได้หรือไม่ได้
มันจะดีเหรอแก
ดีสิแก เราก็จะได้รู้ด้วยว่าผู้ชายคนนั้นน่ะรักเราจริงหรือเปล่า ถ้าเขารักเราจริงอะเขาก็จะไม่มีวันนอกใจเรา ไม่เป็นไรนะ หาใหม่นะ
ฮัลโหลจ้าพลอยว่าไงครับ
ฮัลโหลค่ะพี่ ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ก็กำลังคิดถึงน้องพลอยอยู่ไงครับ
บ้าน่ะ พี่อย่าลืมนะว่าเย็นเนี้ยเรามีนัดทานข้าวกันน่ะ
ไม่ลืมหรอกจ้า เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะ
ค่ะ
พลอย นี่มันเสียงแฟนฉันนี่ หมายความว่าไงอะพลอย
ก็หมายความว่าผู้ชายคนเนี้ยคบไม่ได้นะสิ แกจะมาโกรธฉันก็ไม่ได้นะ เพราะว่าแกเป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่หรอ ว่าให้ฉันไปลองใจพี่ต่อ อ๋อ แล้วก็จะบอกให้เอาบุญอีกอย่างนะ ตั้งแต่วันแรกที่แกพาพี่ต่อมาให้ฉันรู้จักเนี่ย พวกฉันสองคนก็ไปเปิดห้องกันแล้วอะ
นี่แกทำขนาดเนี้ย แกนี่มันหน้าด้านจริงๆเลย ที่แกพูดมาทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นข้ออ้างที่แกต้องการแย่งพี่ต่อไปจากฉันทั้งนั้นแหละ
มันก็ใช่ แล้วแกจะทำไมหรอ
พลอย เป็นไรมากไหม
ไม่ค่ะ
อีพลอยอ่ะมันมีแฟนละ พี่ปกป้องมันขนาดเนี้ย พี่คิดเหรอว่ามันจริงใจกับพี่ มันคบพี่แค่เผื่อเลือกเท่านั้นแหละ
พี่ต่อคะ ฉันไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นกับพี่ต่อเลยนะคะ
เจ็บตรงไหนไหม
หรอแม่ ผมไม่เชื่อแม่หรอกนะ แล้วผมก็ไม่มีวันเลิกกับพลอยด้วย
พลอย แต่งงานกับผมนะ
นี่ทำอะไรอะอาม นี่คุณกล้าดียังไง เอาแหวนกระจอกกระจอกแบบเนี้ยมาขอฉันแต่งงานฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันบอกคุณเมื่อไหร่ว่าฉันอยากจะแต่งงานกับคุณ
แต่ว่าแหวนวงเนี้ยผมตั้งใจเก็บเงินเพื่อซื้อมาให้คุณเลยนะ
หรอ แต่ว่าฉันไม่ได้ต้องการมาซะหน่อย และอีกอย่างหนึ่งนะ ต่อไปเนี้ยเราไม่ต้องมาติดต่อกันอีก ฉันเบื่อจะตายแล้วชีวิตจนๆแบบเนี้ย เหม็นสาบคนจน
พลอย พลอย พลอย
ฉันบอกคุณแล้วว่ามันเป็นคนยังไง
ผมไม่คิดว่าพลอยจะเป็นคนแบบนี้ ผมน่าจะเชื่อแม่ผมตั้งแต่แรกอะ
งั้นคุณก็ต้องทำตามแผนของฉัน
แล้วผมต้องทำยังไงบ้าง
มั่นกับฉัน
สองคนนั้นเนี่ยนะคบกัน แค่นี้แหละ
ที่รัก คุยกับใครอยู่เหรอครับ
พอดีว่าเพื่อนโทรมาค่ะ พี่ต่อคะ วันนี้พลอยว่าจะชวนพี่ต่อไปจดทะเบียนสมรสกันนะคะ
อืม ได้สิ ผมว่าจะชวนคุณไปจดทะเบียนสมรสอยู่เหมือนกันแหละ
ต่อไปเนี้ยทั้งบ้านทั้งรถก็จะตกเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว ต่อ เดี๋ยวนี้ ใครจะเข้าจะออกบ้านเราง่ายๆแบบนี้ก็ได้เลยเหรอ ถ้าข้าวของบ้านฉันเสียหายขึ้นมาเนี่ยจะมีปัญญารับผิดชอบไหม
ใช่ ไม่มีปัญญารับผิดชอบ เพราะฉะนั้น แกก็ไสหัวไปจากบ้านฉันซะ
นี่ แกพูดอะไรของแกนะฮะ บ้านหลังเนี้ยมันเป็นของฉันกับพี่ต่อต่างหาก แกเนี่ยสิที่ต้องไสหัวออกไป
แกแหกตาดูสิ ว่าบ้านหลังเนี้ยชื่อใคร ฉันแค่ให้ต่อมาพักอาศัยอยู่ที่นี่ชั่วคราว และต่อไปเนี้ย ฉันกับอาร์มก็จะมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าเรามั่นกันแล้ว และอาร์มอ่ะก็ซื้อรถคันนี้ให้ฉันด้วยนะ ว่าไป บ้านหลังนี้ฉันก็ไม่ค่อยชอบ ยิ่งเธอเคยเข้ามาอยู่ ฉันว่าฉันจะขายบ้านหลังนี้อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ของอาร์มเนี่ยก็จะซื้อบ้านใหม่ให้เราสองคน
จะพูดอะไรอ่ะ ก็ให้มันเนียนๆหน่อยนะ บ้านไหนอะมันจนจะตายจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อบ้านใหม่ให้แกฮะ
นี่เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ว่าฉันกำลังพิสูจน์มิตรภาพ และความซื่อสัตย์ระหว่างเราสองคน ส่วนอาร์ม เขาก็กำลังพิสูจน์ความจริงใจจากเธอ เกมแบบเนี้ยเธอชอบเล่นไม่ใช่เหรอ ปรากฏว่า เธอไม่ผ่านสักอย่าง
ไหนล่ะครับ ค่าจ้างของผม
ในบัตรนี้มีเงิน100,000 บาท ไม่ขาดไม่เกิน
ขอบคุณครับ
พลอย ฉันต้องขอบใจเธอมากเลยนะ ที่เธอสละผู้ชายรวยๆแบบอามาให้ฉัน ความจริงแล้วอะต่อไม่ใช่คนที่ฉันกำลังจะแต่งงานด้วยนะ
อาม คือฉันขอโทษอะ ฉันรู้นะว่าอามรักฉันมากเลยอะฉันจะไปหย่ากับมันเดี๋ยวนี้ แล้วเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะอาม ฉันขอโทษ ให้กับฉันเถอะนะ
ตอนแม่ของผมบอกว่าคุณเป็นผู้หญิงหนังใจอะ ผมไม่เชื่อ แต่ตอนนี้ ผมเห็นหน้าคุณอะ ผมก็รู้สึกขยะแขยงแล้ว
อาม
อย่าเอามือสกปรกสกปรกของคุณมาแตะต้องตัวผมนะ ออกไปซะ
เงินเข้าแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะคุณนาย
นี่ แม่ผมโอนเงินมาให้คุณ1 ล้านเลยเหรอ
มันเป็นเงินที่ฉันควรจะได้อยู่แล้ว
ผมไม่เชื่อแม่หรอกนะ แล้วผมก็ไม่มีวันเลิกกับพลอยด้วย
แม่คุณเห็นว่าคุณไม่ยอมเลิกกับพลอย เลยมาหาฉัน โดยการจ้างให้ฉันหาวิธีทำให้คุณเลิกกับพลอย
แล้วพวกคุณคิดแผนนี้ได้ยังไง
จริงๆแล้วอ่ะ ต่อไม่ใช่คนรวยอะไรหรอก เขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ฉันเห็นว่าหน้าตาเขาพอใช้ได้ เลยเอามาเป็นตัวละครอีกคนนึง บอกว่าต่อคือคนที่ฉันกำลังจะแต่งงานด้วยในอนาคต เพื่อลองใจ ว่าถ้าเป็นผู้ชายที่ฉันจะแต่งงานด้วยอ่ะ พลอยเขาจะแย่งไปไหม ปรากฏว่า ก็อย่างที่เห็นอ่ะ ฉันคงเข็ดกับความรักอีกนานเลย
แล้ว คุณจะไม่ลองเปิดใจอีกสักครั้งเหรอ?